ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  Subaru XV ปี 2018 ตรวจเช็คระบบแอร์ น้ำยาแอร์หาย สาเหตุเป็นเพราะอะไรไปดูกันครับ Subaru XV ครับ Subaru XV มาน้ำยาเกลี้ยงนะครับน้ำยาไม่เหลือ น้ำยาหายเกลี้ยงเลยครับ ตรวจสอบ ข้างนอกไม่มีรอยรั่วครับ ตรวจสอบข้างนอกไม่มีรอยรั่วนะ ก็น่าจะรั่วอยู่ข้างใน นะครับ น่าจะรั่วอยู่ข้างในคอยเย็นเพราะคอยเย็นรู้สึกว่ามีกลิ่น ข้างในรู้สึกว่ามีกลิ่น ฉุนๆออกมาหน่อยแล้วครับ ว่าคอยเย็นน่าจะรั่วแล้วครับ Subaru XV 2018 โอเค ดูที่คลิปก็ได้ดูที่คลิปก็ได้ผมลงคลิป
ไปข้างนอกไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โห ฟิลเตอร์ ก็เละเทะครับ แล้วว่ากัน วางไว้ล้างรถผมไม่ได้
มีก๊อกน้ำมันเดี๋ยวผมล้างเลย
ล้างให้ ไม่มีก๊อกน้ำต้องไปอยู่ที่บ้านต้องไปที่บ้าน เปิดพัดลมนะครับ ด้านในจะประมาณนี้นะครับ ถอดไปเรื่อยๆ ทำงานมือเดียวไม่ค่อยถนัดครับ ต้องทำสองมือ
น้ำมันออกแล้วครับน้ำมันออก น้ำมันออก น้ำมันออกท่อแล้วครับ มันออกท่อแล้ว รั่วแน่นอนครับที่นี่ คอยเย็นรั่วแน่นอนครับน้ำมันออกท่อแล้ว ครับ น้ำมันออกท่อแล้ว แต่ตัวนี้ต้องยกหน้าปัดครับ มันเป็นโครงสร้างเดียวกัน นะครับโครงสร้างเดียวกัน ไม่ให้ถอดออกข้างได้รุ่นนี้ต้องยกออกหน้าปัดออก ครับ Subaru 2018 โอเค เจอสาเหตุนะครับคอยเย็นรั่ว แต่ตัวนี้ต้องยกหน้าปัด โอเคประกอบกันครับ คืนสภาพเดิมให้แล้วครับตอนนี้พี่เขาไม่มีเวลา เพราะว่าต้องใช้เวลาคันนี้ต้องใช้เวลาครับ พี่เขาไม่มีเวลากลับก่อนครับ นี่ก็คืนสภาพให้พี่เขาไปก่อนไปใช้ก่อน มีเวลาค่อยว่ากันใหม่ ครับ